ค่ะเดี๋ยวเรามาฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะจดศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ รหัสก็คือ 1.3.01 นะคะ หมวดหมู่ว่าใครได้ไปก่อนใครได้ไปหลังนะคะ อันตรายที่จะเกิดขึ้น ข้อที่ 48 5 คะแนนเหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มด้วยการทำความเข้าใจกับภาพเนาะ ภาพนี้เรากำลังอยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่ามีบ้านอยู่หนึ่งหลังในภาพนะคะ ให้นึกไว้ก่อนว่าเป็นหมู่บ้าน กฎกติกาในการขับรถในหมู่บ้าน ถ้าไม่มีป้ายใดๆในแยกนั้นนะคะ ใช้กฎขวาก่อนซ้ายสำหรับถนนที่เป็นถนนนะคะ ขวาก่อนซ้าย แล้วเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับภาพตรงนี้คือ สถานการณ์เนี้ย กระจกหลังว่าง กระจกซ้ายว่าง กระจกขวาว่าง เรากำลังจะตรงไป เพราะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ เรากำลังจะตรงไปแล้วถนนของเราจะเบี่ยงไปทางซ้ายนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วขวาก่อนซ้าย ใครที่อยู่ขวามือของเรา รถสีน้ำเงินนะคะ เหตุการณ์นี้หมายถึงรถคันสีน้ำเงินจะได้ไปก่อน รถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงข้ามกับเรา แต่เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวซ้ายมือของเขานะคะ หรือตัดหน้าเราไปทางขวาเนี่ย เขาจะต้องให้เราไปก่อน เหตุการณ์นี้ คนที่ได้ไปคนที่หนึ่งก็คือ รถคันสีน้ำเงิน คนที่สองก็คือตัวเรา คนที่สามก็คือมอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่เขาจะใช้ถามในข้อนี้ What is the right course of action? What is the right course of action? อะไรในสถานการณ์เนี้ยที่มันถูกต้องนะคะทำอะไรที่ถูกต้อง 1. I am the first to proceed. I am the first to proceed หมายความว่า I am ตัวฉัน the first ลำดับที่ 1 to proceed ที่จะไปก่อน ฉันมีสิทธิ์ที่จะไปก่อนในสถานการณ์นี้ ผิดนะคะ ข้อ 2 I allow the motorcycle to turn before me. I allow the motorcycle to turn before me. I allow หมายความว่า ฉันอนุญาต the motorcycle ให้รถมอเตอร์ไซค์ to turn before me นะคะ เลี้ยวไปก่อนตัวฉัน ฉันอนุญาตให้มอเตอร์ไซค์เลี้ยวไปก่อนตัวฉัน อันนี้คือผิดนะคะ ถ้าเรามีสิทธิ์ไปเราต้องไปก่อนเนาะ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นใดๆที่มันฉุกเฉินก็คือ ที่มันจะบล็อกทางอะไรแบบนี้ เราต้องใช้สิทธิ์ของเรานะคะ มอเตอร์ไซค์ต้องรอเรา ต่อมาข้อที่ 3 I allow the blue car to turn. I allow the blue car to turn. I allow ฉันอนุญาต the blue car รถคันสีน้ำเงินเนี้ย to turn ให้เลี้ยวนะคะ ก็หมายความรวมๆว่าฉันอนุญาตให้รถคันสีน้ำเงินเลี้ยวไปก่อน คำศัพท์ที่จะเจอนะคะ ก็จะประมาณนี้ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ารถคันสีน้ำเงินอยู่ขวามือของเรานะคะ ถ้าเราจะตรงไปก็คือขวาก่อนซ้าย แยกนี้มันอาจจะไม่ดูเหมือนแยกตัดนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่วงเวียนเนาะ ดูค่อนข้างที่จะง่ายเลย มันก็จะเป็นแยกธรรมดาแค่ว่าถนนมันเยื้องซ้ายเยื้องขวาไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้กฎเหมือนเดิมทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจุดๆนั้นจะเป็นเขตชุมชนแออัดอะไรก็ช่าง ไม่ว่าซอยเล็กซอยใหญ่นะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ว่าถนนขวามือจะเป็นถนนเส้นเล็กเลย แต่เขาอยู่ขวามือของเราไม่มีป้ายใดๆ ก็ใช้กฎขวาก่อนซ้ายนะคะ ถึงถนนเราจะขนาดใหญ่กว่า เราก็เป็นถนนทางรองนะคะ ให้ขวาไปก่อน คือได้สิทธิ์รองนะคะ ขวาไปก่อน เราถึงจะมีสิทธิ์ไปได้ มอเตอร์ไซค์เขาจะเลี้ยว เขาต้องรอรถสวนทางไปจนหมดก่อน ก็ในสถานการณ์นี้คือตัวเรา เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ไปก่อนมอเตอร์ไซค์ โอเค หวังว่าเป็นประโยชน์ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ